ผมไปพี่บ่าวว่าไง
อ๋อแล้วแล้วแล้ว
ลอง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 บอกลอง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 
ลอง
อ่ะวินาทีสำคัญ ฮะ
เราของ
วินาทีสำคัญนะฮะ
เราของเราของ
นี่ไรพี่บ่าวนี่ไร
เอาสิเลย
อ่ะวินาทีหลังจากต่อไฟเสร็จเอ้า
ไปเลย
คันเอาเฮียจองเฮียพา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาดิผมมือไม่ว่างนี่
ตุ้ม
เฮ้ย ไอ้ปิดเปิดไฟสิเสียของ
แล้วแล้วแล้ว
เอ้าไฟหลอดนั้นติดแล้ว
ไหนลองดูนะ
ไอ้ย่อ
เจ้าฮีวารอดจะได้ไฟเหรอ
ไอ้ย่อข้างในห้องเป็นไง
อืม
ข้างในห้อง ไอ้ย่อ
ไม่ได้ปุ๊บปิดเลย
เออ
โอ้
เออคนอ้อโลนอะไรต่ออีโลน
เออดู
กินอ๋อ
เออ
อ่ะเราของอ่ะดูดูข้างนอกข้างนอกข้างนอกเปิดเลยติดข้างนอก
โอ้ข้างนอกคุณแม่ต้องเป็นคนเปิดนะนี่
นี่นี่ไปเปิดไฟหัน
ไป คุณแม่เรียนเชิญไปเปิดไฟหน่อย
เขาจะรู้ช็อตนะ
เออ
ไม่ใช่สวิตช์ไฟนะ
ค่ะ
โอ้
เยี่ยมเลยค่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ครับผม
เออ
พี่
เอาปกติหลอดไฟที่บ้านคุณแม่เนี่ยเป็นแบบเสียบปลั๊กเอาบ่
จ้า
อ๋อเป็นแบบเสียบปลั๊ก
จ้า
ตอนนี้เราติดตั้งในห้องของคุณแม่หนึ่งหลอด ในห้องของลูกสาวหนึ่งหลอด หน้าบ้านหนึ่งหลอด เหลือห้องน้ำ
เออ
นะ
ลากลากสายเอาเอาลากเอาลากนี่
อืมห้องน้ำลากมาถึงตรงนี้แล้วทำเสาไปโน่นเลยเนาะตรงไปโน่นเลยเนาะ
อ่า
โอเค
ก็จบแล้ว
ดีใจไหมคุณแม่
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ไม่อันตรายต่อเด็กด้วยค่ะ
อ่า
เวลาลูกจะเสียบปลั๊กก็เกิดปลั๊กไม่ดีเขาก็ไฟก็รั่วออกมา
เออ
ลูกก็เลยไม่กล้าเปิดขนาดนี้โอ้ขอบคุณทีมงานค่ะ
ครับผม
ได้ทำให้ปลอดภัยค่ะ ที่ได้
อืม
ไฟมันได้ใช้แบบปลอดภัย
เออ
ขอบคุณทีมงานขอบคุณผู้ใจดีค่ะ
ครับผม โอ้ย เสียงสวนกันโอ้ย
เลี้ยงศีรษะ
อ่ะก็เป็นแบบสวิตช์ปิดเปิด ด้านนอกมีปลั๊กไฟในห้องของน้อง ลูกลูกสาวชื่ออะไรนะ
น้องเหมียว
อ่า ในห้องของน้องเมียวก็มีปลั๊กไฟพร้อมกับสวิตช์ไฟ แล้วก็ของคุณแม่ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จบนะทีนี้แค่ทางการไฟฟ้าก็มาเห็นแบบนี้เขาก็ให้ผ่านแล้ว เนาะ
มอให้แล้ว
อ่าแค่นี้เขาก็เอาหม้อให้แล้ว
ร้อยร้อย
ไปแหละ
อ่า
ไปแต่เช้าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปแต่เช้าไป
เที่ยวได้อยู่อ่ะ
เอาเอาเอาคิวแรก เดี๋ยวเราพาไปก็ได้ เออเดี๋ยวเราพาไป แล้วก็ช่วงบ่ายเขาอาจจะมาออกมาให้เลยนะเพราะว่าทุกรอบก่อนที่ผมขอไฟที่บ้านผมก็แบบนี้แหละ เราไปบอกเขาช่วงเช้าช่วงบ่ายเขาก็ออก ออกมาตรวจแล้วก็เอาหม้อมาด้วย
อืม
ก็จะติดตั้งให้เลย
บางทีแล้วก็
อ่า
บางทีแล้วก็ไปติดตั้งเลยได้ใส่เพื่อจะได้เจียนั่นเลย
อืมอืมมีก็สองอันไม่นานแล้วไม่นาน
อืม
เออแต่
แต่ก็
บาง
เมื่อก็มาเจียแต่เมื่อวันสองวันดอก
มีติดตั้งเลยค่ะ
เออ
พูดถึงอ่ะ
มัน แล้วแต่แล้วแต่เคสบ่
แล้วแต่สถานการณ์
ว่าช่วงต้นเสาร์อาทิตย์กี่นะ
บางทีงานเขาเยอะเขาอาจจะไม่ยังไม่ออกมาเลยเนาะเขาตามคิวงานเขาเนาะ
อืม อืม
วันนั้นผมไปเขาบอกว่าว่างพอดีว่ะ เดี๋ยวไปติดตั้งให้เลยนะว่ะ
แต่แต่อาชีพได้เลยของอะไรก็ได้ลีลา
เออ
อืมอ่ะ
เพราะว่าเป็นอะไรอาจจะโชค
โอ้สวยงาม
อ่ะเดี๋ยวเหลือ
ดีก็เบิ้ลอาจจะอะไรล้อเลยก็เบิ้ล
เหลือไฟห้องน้ำ
เออ
ใส่บล็อกตัวนี้บอกสวิตช์ปิดเปิดนะตรงนี้เนาะจำตัวนี้เลยเนาะ
อืมเนาะ
ไปโน่นเลยเนาะ
เออตีมันเลย
เอางั้นใช่ไหม
อืม
โอเคเดี๋ยวเหลือไฟห้องน้ำเดี๋ยวก็จะ ไฟห้องน้ำนี่ก็จะเอาเป็นหลอดกลมเอาเนาะ หลอดกลม
นี่ก็สาย
เออ
ได้
เออ อุ้ยครบครันเลยทีนี้
อืมเดี๋ยวละ
เกินเกินความคาดหมายตอนแรกว่าจะมาซ่อมแค่หลังคา อ่าซ่อมไปซ่อมมา
ได้ไฟเลย
ได้ได้ไฟ ได้ไฟ
อ่าได้ไฟแล้วธรรมดาเลยเลยเว้ยให้เอ้ย
เออ
ต้องมีการพัฒนาต้องเอาที่แล้วแล้วโชคดีเนาะดวงดีนี่เนี่ยที่ดวงดีนี่มันเพื่อนได้
อืม
โอ้เม่นไม่ไปหรือ
เออ
อืม
ใช่ใช่
ดวงดีเลยบ่เนี่ยถึงจะ
อืม
เนี่ยพี่เบา
ว่าก็จะว่าเลยคุ้มคนเนี่ยมีเพื่อนก็เพื่อนนี่เลย
นะตรงนี้ก็ได้นะ
มาเพื่อนนี่เลย
เยอะเยอะ นี่ฉันเอาแซงที่ละแกมา
อืมเอาเลยอีกไป
อ่ามีไฟอ่ะ
อืม
อ่ะ ได้ได้ตามภาพได้นะตามภาพเดิมเลย
อืม
เอา ได้ที่เดิม ลากสายมีนมานี่ก่อน เดี๋ยวเอานี้เป็นไปห้องน้ำเลย
นะ
ห้องน้ำมาเลย ไปห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายนี้เขา เขาปักแทน นะ
ได้หมด
เออไปถือว่าลากดู
อืม
ถ้าไม่ถึงก็
เอ๊ะยังไงเนี่ยเจ้าอธิบายเล่าให้ฟัง
นี่ก็ตัดตัดเลย
จะตัดแล้วบ่ไหน
น่าจะถึงเนาะ
ไหนตัดยังไง ตรงไหนมันขาด
นี่ตัด ตัดนี่ตัดตัดนี่
อ่าเดี๋ยวตัดแค่นั้น อ่า
นี่นี่ลากไปห้องน้ำเลยถ้าถึงถือว่า
อืม มันจะถึง
เดี๋ยวใส่ขาวเอาไปทับปักเฮียตรงนั้น ทำบันไดแทน
อืม
ลองลองลากเบิ้ง
ไปมา
เนี่ยนี่
อืม
เราไม่ได้
ได้ได้หมดเลยโอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งดี
ไปทำมันก่อน
อ่ะอ่ะเยอะอ่ะ คนทนยิงประตูนะ
นี่เนาะพาดข้างบนนี่เลยเนาะ เอาบันไดมาแล้ว เอาบันได
เดี๋ยวต่อใช้ได้ก่อน
อ่ะถือถือให้หน่อย เดี๋ยวจะ
ใช้ได้ใช้ได้
อื ไฟฟ้าใช้งานโอ้ยังเรายังไม่ได้ทดสอบรูปลั๊กเลยเมื่อกี้นี่ ชัวร์เนาะ รูปลั๊กยังไม่ได้ทดสอบนะตอบมา
เหมาะดีนะเหมาะ
จริงในชอบในชอบเลย ราคาในเลยนะ
อืม
กูมันได้เคย
อืม
เออไปดึงโน่นเออ
อ่ะดึงไปโน่นเลย เดินโน่นเลย โน่นโน่นโน่นเดินไปโน่นนั่นนั่นนะ
ไหนไหนไหน
แม่ก็ขวางเลยตีสิเกียงก็โม่เลยไป
นะ
ตีไปที่ไหนวะนะ ตีสิเกียงก็
ที่น่าที่น่ะ อย่าเพิ่งเรียกครับขึ้นเนี่ย
เข้าใจ
อืมอืมเอาไป
ตีช่องสายไฟ
นู่นนู่น
อารมณ์ที่ไหนวะนะ อันนี้มันตึงนะ
อืม อืมไป มาเอเอเจ้าสวิกมาที่ตัวเดี๋ยววะ
อืม
เนาะ ถึงไหมลองดู
เปิดสมองไหนไปนั่นแหละ
เออเนี่ยป้องป้องปืนปืนทางเออ
อันนี้
เออใต้ใต้หลังคานั่นแหละ ไล่ไล่ไปเรื่อย
เออตึ๊กจริงเลย
บักกันไหนก็ตีแล้วกันไหนบักกันไหนก็ใกล้เออตีตา
ไฟไฟห้องน้ำก็ติดอยู่ข้างหน้านะมันจะได้สว่างทั่วนะ เออติดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำเพิ่นน่ะเลย เออมันจะได้สว่างทีเดียว ได้ทั้งพื้นที่ ข้างหน้าด้วย เออเอา
ตีแล้วอีกตีรถแบบกินลูกหัวก็ต้องเจอ
จบคลิปเถอะนะเต้นคลิปอ่ะ ไหนสวยงามเนาะ
เออเนี่ย แต่ปืนเลย
แต่ปืนเนี่ยอะไรเนี่ย ปืนอะมายะ ปืนอะ
ชอบแล้วเนาะตีแล้วเนาะ
อืม
ลากสายไฟไปห้องน้ำเลยนะ
เออพอนะ พอเออ
ลากไปห้องน้ำที่หลอด คือจะได้เดินไปมาสะดวกนะ
อืม
อ่า ตั้งไว้ตรงนี้ได้
มาจอได้เยอะตะกี้
เออเจ้าได้เยอะ
โอเค ไปไปตีกิ๊บ เดี๋ยวให้
กิ๊บไปกิ๊บ เตรียมกิ๊บ
ตีกิ๊บใส่นี่เลย
ติดตามแก้
เออ
แก้กูเที่ยวเนาะ
เออไหนกิ๊บหรอมากิ๊บกิ๊บนี่นี่นี่มีมีเป็นกล่องนี่เอา นี่ ขึ้นไปตีเลยสำเร็จแล้วนะ เออขึ้นไล่ตีเลยนี่
ไปเอ้ยไปจับบันไดให้ลุงเอ้ย
เดี๋ยวให้
อ่ะอ่ะ
นี่ตีนะทุกท่านไป
ไปเอาบันไดลูก
นอนบันไดไป เอาค้อนมา เออ
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวจะมาสาธิตก่อน
ทำไม่เป็นพี่น้องเออ
เอาเอาเอามาเดี๋ยวสาธิตก่อนเอาเอา
แล้วกูเคยเก็บนะกูเคยนั่นเก็บ
อ่ะ
เก็บพัก
เออเอา เอาคอนตีมา
เก็บกล่องกันนะเก็บกัน
เอาคอน
สภาพเบนมอมแมมดี
คอนคอนตีคอนตี
ผมเป็นที่มามานั่งกินกัน
เก็บใส่ของใส่ไฟเลยเก็บนะเก็บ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 ไว้ตรงนั้นไม่ใช่แล้วเก็บมา
อืม เออ
เก็บไว้เลยเก็บไปเลยเก็บไปเลยของตรงนั้นไม่ใช่แล้วเก็บไปเลย
เออดีดีดีมาคอนตีนะมาเดี๋ยวเป็นตัวอย่างก่อน นี่สมมติเราไปสายไฟนี่เอานี่ ตีนี่เลยนี่
อ๋อเต้นจะเลยเต้นเต้นจะเลยเต้นเต้นเลย
เออเอาเออเอาตีเออ อืม อันนี้ ไป เรียบร้อย
เต้นจะใส่ไฟเลยกี่
เออ ยาวเลย เออเป็นกิฟต์สำเร็จรูป
เออมันจะก็ได้ให้มัน
โอ้เอาไปจับบันไดเอาเอาโอ้โห
ให้ผู้ชายกันให้
เออเอาเออเออเออ
ไปดีแม่เนาะ
เออ
จบที่เลยเปล่าจะอ้าด้วย
โอ้ยมาตรฐานจุด
เออ
แม่ละจุ๊บเป้ายืนแค่ละดื่มรู้ละ
โอ้ยตะกี้ท้อ ยืดแล้วท้อ
เออเอา
ยึดแล้วหัวในในตาสมองโอ้ยอยู่อย่างนั้น
ขี่ละเปล่ายืนแค่เองเราดื่มรู้ละ
อืม <laughs> อ่ะ โอเคครับทุกท่านนะเพื่อนก็ขึ้นไปตีกิฟนะ ตีแต่กิฟได้อย่าตีมือตัวเองได้ <laughs> เหมือนโป้มือจะ แตกเลย เอออ่าแจ๋วเออเฮ้ยดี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 เออคืออยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวทำค้อนตีหล่นใส่ผู้สาวได้
โอ้ยยาท้อ
เออหัวโนได้ <laughs>
ดีแล้วไม่ได้ไม่ได้เมื่อแล้วมันนี้เบิ้งครัวผู้สาวแล้วมันนี้
เออ อืมแจ๋วเลย เออสวย โอ้เราทำสวยนะนี่
อันเลื่อนนาที
สวยเลย
เลื่อนนั่นหรอ
เออเอาได้อีกตีตีอีกอันหนึ่งก่อน
เออเอาเลยเอาที่สบาย
โอเค นะฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ